สวัสดีครับ ครูหนุ่มคริสเตียนปิงปองนะครับ เอ๊ะทรงผมใหม่ ผมมาในไม้ พาริโอโนวันชอปเปอร์นะครับ แล้วก็ยาง Flexon FX แล้วก็ตัตเตอร์ออทัม 3D นะครับ เราจะมาทดสอบปิงปองนะครับในห้องนอนนะครับ บางทีเราไม่ได้ไปเล่นที่โต๊ะสนามนะครับ เราก็ วอร์มออกกำลังกายอยู่บ้านได้นะครับ ก็จะมีหลายๆท่านะครับ นี่ท่าเดาะ รับบอล ท่ารับบอล ปึ๊บ ครับ ดอสลับ นะครับ สันนะครับ โกสันแบ็คสันโกสันแบ็ค โกสันแบ็คสันโกสันแบ็ค ครับใช้ด้ามนะครับ สันด้าม ได้ประมาณ5 ครั้ง ตีบนพื้นนะครับ เหมือนบาสเกตบอลนะครับ การเลี้ยงลูกไปบนพื้น แบ็คแฮนด์ ฝึกลูกสกรูกลับนะครับ แบบ backspin นะครับ ไปข้างหน้าแล้วก็ถอยหลังนะครับ ไปข้างหน้าถอยหลัง แล้วก็ให้มันลงแล้วหมุนไปข้างหน้า ลงหมุนไปข้างหน้า ฝาผนังนะครับ ใช้ตู้ก็ได้นะครับ มีแบ็คแฮนด์นะครับตีแบบเทนนิส ใช้พื้นก็ได้ แล้วก็ตีลงพื้นแบบสควอตนะครับ แบ็คนะครับ ขอบคุณครับ บ๊ายบาย